ในเวลานี้พร้อมแล้วที่จะประกาศผลการออกเลขรางวัลให้บรรดาท่านได้รับทราบ ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนา ประจำงวดที่ ยี่สิบหก ออกข้างวันที่หนึ่งเดือนมีนาปีสองพันยี่สิบสี่ รางวัลเลขหกตัวเลขที่ออกได้แก่ หมายเลข แปดห้าหก เจ็ดสองเจ็ด แปดห้าหก เจ็ดสองเจ็ดเลขห้าตัวได้แก่หมายเลขห้าหกเจ็ดสองเจ็ด ห้าหกเจ็ดสองเจ็ดเลขสี่ตัวได้แก่หมายเลขหกเจ็ดสองเจ็ด หกเจ็ดสองเจ็ด เลขสามตัวได้แก่หมายเลขเจ็ดสองเจ็ด เจ็ดสองเจ็ดเลขสองตัวได้แก่หมายเลขสองเจ็ดสองเจ็ดและเลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ด ผลการออกเลขรางวัลหวยเลขหกตัวก็ได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปจะได้สืบต่อทำการออกเลขรางวัลหวยตำราฝัน สี่ทับสี่สิบ ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาประจำหน้าที่